ดูสิคะคุณผู้ชม แค่จะสั่งพิซซ่ายังจำเบอร์ไม่ได้เลยค่ะ ในอีสานที่ต่างประเทศนะคะ เพราะตอนนี้เขามีการคิดค้นนวัตกรรมใหม่ เพียงแค่มี magnet ติดตู้เย็นก็สามารถสั่งพิซซ่ามาทานได้ง่ายๆแล้วล่ะค่ะ แหมอะไรมันจะง่ายมันจะสบายกันขนาดนี้คะ แต่ก่อนยังต้องใช้โทรศัพท์ เดี๋ยวนี้เพียงแค่กดปุ่มครั้งเดียวเท่านั้น พิซซ่าก็มาส่งถึงบ้านเลยค่ะ
ร้านพิซซ่าในประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ได้คิดค้นนวัตกรรมใหม่นะคะ ด้วยการสั่งพิซซ่าด้วยปลายนิ้วสัมผัสเพียงหนึ่งครั้ง ผ่านแม่เหล็กติดตู้เย็น ซึ่งนวัตกรรมใหม่นี้ค่ะก็เป็นผลงานของร้านพิซซ่า Red Tomato Pizza ที่ถูกสร้างสรรค์ออกมาในรูปแบบของแม่เหล็กติดตู้เย็น เขาใช้เทคโนโลยีบลูทูธในการสร้างคำสั่งทำให้สามารถสั่งพิซซ่าได้ด้วยการกดปุ่มเพียงแค่ครั้งเดียวค่ะ แม่เหล็กติดตู้เย็นนี้นะคะจะมีรูปทรงเป็นกล่องพิซซ่าขนาดจิ๋วค่ะ ซึ่งเมื่อเราเปิดฝากล่องออกมาก็จะพบกับปุ่มที่มีรูปลักษณ์เป็นถาดพิซซ่า ผู้ใช้งานก็จะต้องมีการเชื่อมต่อแม่เหล็กชิ้นนี้เข้ากับสมาร์ทโฟนของตนเองก่อนนะคะ การใช้งานก็ง่ายมากเลยค่ะ กดปุ่มเพียงแค่ครั้งเดียว เจ้าแม่เหล็กนี้ก็จะส่งคำสั่งอาหารที่ได้มีการตั้งค่าล่วงหน้าเอาไว้ไปยังร้านอาหาร แต่ถ้าเกิดว่าใครเบื่อนะคะ อยากจะเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนท็อปปิ้งก็สามารถแก้ไขได้ผ่านระบบออนไลน์ค่ะ Red Tomato Pizza นะคะได้ป้องกันการสั่งอาหารโดยไม่ตั้งใจเอาไว้ ด้วยการเสริมระบบคำสั่งยืนยันผ่าน เอส เอ็ม เอส ของผู้ใช้อีกช่องทางหนึ่งด้วยล่ะค่ะ
magnet ติดตู้เย็นนะคะก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนวัตกรรมที่ทำให้ชีวิตของเราหลุดออกมาจากความยุ่งเหยิงค่ะทำให้เราสามารถใช้ชีวิตแบบง่ายๆสบายๆได้มากยิ่งขึ้นค่ะ